สวัสดีค่ะพวกเราทุกคนมาเจอกันอีกแล้วกับดิฉันโค้ชปลื้มนะคะ ก็มีเรื่องราวดีๆมาฝากเช่นเคยค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องการเปลี่ยนแปลงตัวเองค่ะ เพราะการเปลี่ยนแปลงตัวเองเนี่ยมันจะทำให้ชีวิตเราเปลี่ยนนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะทำยังไงนะคะ หลายคนติดในเรื่องของการที่ ไม่ใช่ไม่อยากเปลี่ยนแปลงนะคะ แต่ไม่กล้าที่จะเปลี่ยนแปลงนะคะ เพราะการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันหมายถึงว่าเราจะต้องทำในสิ่งใหม่ๆ สิ่งที่ไม่เคยทำนะคะ หรือสิ่งที่ไม่คุ้นเคยเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่กล้าจริงๆนะ ต้องใช้คำว่ากล้าหาญ ในการที่เราจะปรารถนาต้องการการเปลี่ยนแปลงนั้นจริงๆนะคะ เราถึงจะกล้าเปลี่ยนแปลงเนาะ ดังนั้นนะคะ เราจะทำยังไงกับสิ่งที่เราติดค้างอยู่ มันเป็นการติดค้างทางความคิดนะคะ บางทีมันเป็นเรื่องของการคิดไปเอง กลัวไปก่อนนะคะ คาดการณ์ว่ามันจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ ตามมุมมองทัศนคติที่เรามีค่ะ นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องมาแก้ที่ตรงนี้ค่ะ จริงๆแล้วเรารู้ว่าการเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งใหม่ หรือสิ่งที่เราต้องการเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ดีแน่ๆในชีวิตเราจริงไหมคะนะคะ แต่มันมีสิ่งหนึ่งที่มันไม่สามารถทำให้เรา กล้าที่จะเปลี่ยนแปลงนะคะ เพราะเรายังติดทางความคิด ความคิดนี่แหละค่ะ มันมีอิทธิพลในการที่จะไประงับยับยั้งในการลงมือทำของเราได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะมาแก้ที่ตรงนี้นะคะ วันนี้เราลองเอาความคิดทุกอย่าง ในทัศนคติของเรานะคะ ลองออกมาดู เราเอาออกมาดูนะคะว่า วันนี้ความคิดเราที่เรามีอะค่ะ ความเชื่อที่เรามีอะค่ะ มันเป็นประโยชน์กับเราหรือไม่ ถ้าเรามองว่าสิ่งที่เราจะทำต่อจากนี้ไปน่ะ เราอาจจะทำไม่ได้นะคะ หรือเราอาจจะ กลัวว่ามันจะไม่ดีนะคะ โดยเฉพาะคำว่าเป็นไปไม่ได้เนาะ ถ้าเราคิดในลักษณะนี้นะคะ มันจะทำให้เราไม่อยากลงมือทำค่ะ ทั้งๆที่เรายังไม่ได้เริ่มทำอะไรเลยนะคะ เราก็ตัดสินแล้วนะคะ เราตัดสินทุกอย่างจากความคิดของเรานะคะ อันนี้ไม่ได้นะคะ วันนี้เราต้องลงมือทำบางสิ่งบางอย่างก่อนค่ะ อย่างน้อยๆนะคะ ได้ลองนะคะ หรือว่าเรียนรู้ หรือว่าศึกษาหาข้อมูลในระดับหนึ่งก่อนนะคะ เราถึงจะเริ่มมีข้อมูลเพื่อที่จะมายืนยันสนับสนุนว่าความคิดของเรานะคะ หรือสิ่งที่ เรารู้เราเห็นมาเนี่ย มันความเป็นจริงมันอยู่ที่ตรงไหนนะคะ เพราะฉะนั้นอยากให้เราเปิดใจนะคะ เปิดใจในเรื่องของการที่เราอาจจะลองเรียนรู้ก่อนนะคะ หรือลองลงมือทำบางสิ่งบางอย่างก่อน นะคะ เพื่อที่เราจะสามารถที่จะเห็นลู่ทางหรือเห็นแนวทางนะคะ เราสามารถที่จะไปตัดสินตรงนั้นก็ได้นะคะ เมื่อไปถึงตรงนั้นเราค่อยตัดสินก็ยังทันนะคะ แต่วันนี้เราตัดสินทุกอย่าง โดยที่เรากังวลในสิ่งที่เราคิดว่าเป็นไปไม่ได้ กังวลว่าเราคงทำไม่ได้ คิดว่ามันคงยาก เพราะเราไม่เคยทำ นะคะ หรือ มันคงเป็นการแปลกแยกในการที่เราจะไปทำในสิ่งที่คนอื่นเขาไม่ทำ อะไรลักษณะนี้นะคะ ถ้าเราคิดแบบนี้มันก็จะติดอยู่ที่ความคิด แล้วมันก็ไม่เกิดผลลัพธ์ใดๆขึ้นเลยนะคะ แล้วก็ไม่ได้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างที่เราปรารถนาต้องการนะคะ สุดท้ายแล้วนะคะ สิ่งที่จะทำให้เราเปลี่ยนแปลง หรือผลลัพธ์ที่เราจะได้ ในสิ่งที่เรา รู้ว่ามันเป็นสิ่งที่ดีนะคะ สุดท้ายแล้วเราก็ไม่เกิดการลงมือทำ พอเราไม่ลงมือทำมันก็ไม่เกิดผลลัพธ์นะคะ สุดท้ายนะคะ การที่เราติดอยู่กับความคิดนะคะ ที่เราไม่กล้านะคะ ไม่กล้าที่จะลอง ไม่กล้าที่จะเสี่ยง ไม่กล้าที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ไม่กล้าที่จะไป รับรู้หรือเปิดใจเปิดโอกาสให้กับตัวเอง ในสิ่งที่เราไม่เคยทำนะคะ เขาเรียกว่าการปรับตัวและเรียนรู้นั่นแหละค่ะเนาะ สิ่งเหล่านี้ค่ะ มันเรียกว่าเป็นการเสียโอกาสอย่างยิ่งนะคะ เพราะฉะนั้นจงกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงนะคะ อย่างน้อยๆนะคะ มันไม่เป็นไปตามผลลัพธ์หรือต้องการเนี่ย อย่างน้อยๆเราก็ได้เรียนรู้ค่ะ ได้เรียนรู้ว่ามันเป็นอย่างไรนะคะ ผลลัพธ์มันเกิดขึ้นแบบไหน นะคะ ดีกว่าเราปล่อยโอกาสแล้วก็เสียโอกาสนะคะ แล้วสุดท้ายเราก็ไม่ได้เรียนรู้อะไรเลยนะคะ อย่าลืมนะคะว่านวัตกรรมหรือสิ่งอะไรใหม่ๆที่เป็นเทคโนโลยีที่เขาสร้างขึ้นมาอย่างไม่หยุดยั้งเนี่ยนะคะ เชื่อว่าเราคงเห็นนะคะ แล้วสิ่งเหล่านั้นนะคะ มันต่อยอดได้ในหลายๆเรื่องนะคะ ในสายอาชีพในการเรียนรู้นะคะ หรือการเอาไปประดิษฐ์คิดค้นเรื่องใดๆได้อีกเยอะแยะมากมายนะคะ ถึงแม้จะสิ่งนั้นจะไม่ประสบความสำเร็จ แต่มันก็ต่อยอดในเรื่องอื่นได้ เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นนะอย่าดูเบาในเรื่องของการที่เราจะเปิดโอกาสรับรู้เรียนรู้ในสิ่งใหม่ๆนะคะ มันเป็นการเปิดโลกทัศน์ให้กับตัวเราเองนะคะ แล้วสิ่งนั้นเขาเรียกว่ากำไรชีวิตค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นก็อยากเป็นกำลังใจให้ทุกคน จงกล้าที่จะเปลี่ยนแปลง แล้วชีวิตคุณจะเปลี่ยน แล้วก็อยากให้ทุกคนเชื่อว่าสิ่งนั้นมันมาเพื่อเราค่ะ มาเพื่อที่จะสนับสนุนส่งเสริมเราไปสู่จุดที่ดีที่สุดเสมอนะคะ สำหรับวันนี้เรื่องราวดีๆก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันในโอกาสต่อๆไป สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ